ยิ่งใหญ่แห่งการสรรสร้างเพื่อพระพุทธศาสนาหล่อหลอมความศรัทธาสู่การสร้างรูปเหมือนท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีองค์ใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรูปเหมือนพระอริยสงฆ์อมตะเถระแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ห้าแผ่นดินณพื้นที่ธรณีสงฆ์วัดหนองตากยาอภัยสัตว์ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีจากศรัทธาสู่ศรัทธาจากหนึ่งคนสู่พลังบุญนับร้อยนับพันที่จะได้มาร่วมหล่อหลอมรวมพลังสร้างรูปเหมือนท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีเพื่อฝากไว้ในพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่แผ่นดินสยามและเป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาของผู้คนชั่วลูกชั่วหลานสืบต่อไป จากหลากหลายความเชื่อหลากหลายความศรัทธาของสาธุชนที่มีต่อท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีถือเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่จุดประกายให้ทุกๆคนไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลต่างก็อยากจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อสร้างบุญถวายให้กับหลวงปู่โตด้วยกันทั้งสิ้นจนปรากฏให้เห็นเป็นคลื่นพลังศรัทธาของสาธุชนที่หลั่งไหลมาร่วมพิธีเททองแบบมืดฟ้ามัวดินอย่างน่าอัศจรรย์ใจ
โอ้ต่างกันมากเลยแต่ละวาระนี้นะคนจะเพิ่มขึ้นตลอดน่ะ ศรัทธาอาจารย์ที่ว่าแกทำได้อะ แกทำได้จริงๆศรัทธามาก ยากยังไงก็ต้องมาให้ได้ เออเราให้มาดูที่ว่าจริงๆแล้วก็ทำจริงไหม มาเห็นแล้วเดี๋ยวมันขึ้นเองศรัทธามันจะขึ้นมาเรื่อยๆ
หลวงปู่โตเนี่ยเป็นพระที่มีเมตตาสูงมาก ความเมตตาแล้วก็ความที่ท่านเป็น อริยะ เป็นเนื้อนาบุญซึ่งเราเราบอกเลยว่าไม่แปลกใจว่าทำไมคลื่นมหาชนถึงเยอะขนาดนี้ เพราะทุกคนก็ก็ประจักษ์เหมือนที่เราประจักษ์ว่าหลวงปู่โตเนี่ยเป็นพระเนื้อนาบุญและมีความเมตตาสูง
มันแปลกค่ะ มันแปลกมาก เพราะว่า เราก็พูดกันอยู่เหมือนกันว่าเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยใครจะเอาเงินมาทำบุญเยอะๆ แต่ทุกครั้งที่เรามาหล่อพระเรามาทำบุญเนี่ย เรากลับไปเนี่ยรู้สึกว่าเงินมันเข้ามาเยอะเช่นกันค่ะ ต้องต้องอนุโมทนาด้วยกันกับทุกๆคนนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาหล่อพระร่วมกัน แล้วก็คิดว่าเอ่อชาติหน้าเราคงได้ได้มาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็มาร่วมบุญกันอีกอะค่ะ ขอบคุณที่มีวัดดีๆแบบนี้ แล้วก็คิดที่หล่อพระองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยทำให้เราได้มีโอกาสร่วมบุญทำบุญนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะค่ะ
หนึ่งความเชื่อหนึ่งความศรัทธาหนึ่งบุญหนึ่งพลัง สู่การสร้างมหาบารมีอันยิ่งใหญ่ที่ใครๆก็สร้างได้ ขอเชิญมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความศรัทธา เพื่อสร้างมหาบารมี ร่วมกับพลังศรัทธาของสาธุชนอีกนับร้อยนับพัน จากทั่วทุกสารทิศ ณ วัดหนองตากยาอภัยสัตว์ ตำบลหนองตากยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ติดต่อร่วมสร้างบารมีได้แล้วในวันนี้ โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม หก หก สาม แปด สาม